นี่คือเหตุการณ์น่าเหลือเชื่อที่ไม่ว่าใครได้เห็นก็ไม่สามารถอธิบายได้ ตั้งแต่คนไม่มีหัวที่ยืนรอรถไฟ ไปจนถึงชายคนหนึ่งที่โดนลากไปกับพื้นด้วยพลังงานปริศนา ซึ่งแต่ละคลิปนั้นจะหลอนขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกัน เวลาหยุดนิ่ง ในขณะที่ชายคนหนึ่งกำลังเดินเล่นอยู่ในละแวกบ้านตามปกติ แต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นอะไรแปลกๆ อยู่ไกลออกไป โดยมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนจะถูกหยุดเวลาเอาไว้ เธอดูเหมือนกับว่ากำลังเดินอยู่ แต่ร่างกายกลับค้างอยู่อย่างนั้น เหมือนทุกอย่างหยุดนิ่งไปชั่วขณะ แล้วเพียงไม่กี่วินาทีต่อมา เธอก็กลับมาเคลื่อนไหวตามปกติ เดินต่อไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ชายคนนี้ยืนงงสุดๆ กับสิ่งที่เพิ่งเห็นไป มันเป็นช่วงเวลาที่ทั้งประหลาด และก็ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ แต่มันก็เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาของเขาจริงๆ เงาปริศนา เจ้าของบ้านคนหนึ่งกำลังมองออกไปนอกหน้าต่างตามปกติ แต่แล้วสายตาก็ไปสะดุดเข้ากับภาพชวนขนลุกบนกำแพงบ้านของเพื่อนบ้านเข้า เมื่อมีเงารูปร่างคล้ายกับมนุษย์สีดำปรากฏอยู่ แต่ที่แปลกก็คือ ไม่มีใครที่ยืนอยู่ตรงนั้นเลย ไม่มีอะไรที่สามารถทอดเงานี้ออกมาได้ มันก็แค่ยืนอยู่ตรงนั้นเฉยๆ เหมือนกับมีตัวตนอยู่จริงๆ เจ้าของบ้านนั้นพยายามหาคำอธิบาย แต่มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่พอจะเข้าใจได้ภาพที่เห็นนั้นทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจสุดๆ และถึงแม้เวลาจะผ่านไปแล้ว แต่มันก็ยังเป็นเหตุการณ์ที่หลอนติดอยู่ในความทรงจำของเขาไม่ลืม กระจกสุดหลอน หญิงสาวคนนี้กำลังถ่ายวิดีโอตัวเองที่หน้ากระจกตามปกติ แต่สิ่งที่กล้องบันทึกได้นั้นชวนขนลุกเอามากๆ ในขณะที่เธอกำลังถ่าย เงาสะท้อนของเธอกลับขยับไปเอง ดวงตาของเธอนั้นเคลื่อนไหวในแบบที่เธอไม่ได้ทำ ตอนนั้นเธอยืนอยู่นิ่งๆ และก็ไม่รู้ตัวเลยว่ามีบางอย่างผิดปกติ โดยสิ่งที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกไม่สบายใจที่สุดก็คือ เงาสะท้อนของเธอนั้นดูแปลกไป ราวกับว่ามันไม่ใช่เธอจริงๆ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อาจจะเป็นแค่ความผิดพลาดของกล้อง หรือบางทีมันก็อาจจะเป็นอะไรที่ลึกลับกว่านั้นก็เป็นได้ หัวไม่มี กลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้กำลังรอรถไฟอยู่ที่สถานีตามปกติ แต่แล้วพวกเขาก็สังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เดินข้ามชานชาลาถือของพรุงพรัง แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกนั้นก็คือเธอคนนี้ไม่มีหัว กำลังเดินไปมาเหมือนกำลังรอรถไฟอยู่จริงๆ พวกเขาตกตะลึงสุดๆ ไม่กล้าที่จะเข้าไปดูใกล้ๆ เพราะไม่แน่ใจว่านี่เป็นภาพลวงตา หรือว่าผู้หญิงที่ไร้หัวนั้นจะมีตัวตนอยู่จริงๆ ซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็เป็นภาพที่หลอนสุดๆ จนพวกเขานั้นช็อกไปเลย ปลายสายรุ้ง ในขณะเดินทางบนถนนที่เงียบสงบ กลุ่มนักเดินทางกลุ่มนี้ก็ต้องตื่นเต้นกันสุดๆ เมื่อพวกเขาเห็นสายรุ้งทอดตัวลงมาสัมผัสที่พื้นตรงหน้าพอดี ด้วยความตื่นเต้น พวกเขารีบมุ่งหน้าไปหาสีสันอันสดใสนั้น ราวกับจะเอื้อมมือไปจับแสงสว่างตรงหน้า แต่แล้วเรื่องเล่าตำนานดั้งเดิมก็ผุดขึ้นมาในหัว ตามตำนานของไอริชมักจะมีสมบัติซ่อนไว้ที่ปลายสายรุ้ง แต่เมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าบางสิ่งนั้นมีไว้ให้ชื่นชม ไม่ใช่ให้ครอบครอง ปลายสายรุ้งอาจจะดูเหมือนใกล้แค่เอื้อม แต่สุดท้ายมันก็ยังไกลเกินกว่าจะไขว่คว้า หายตัว ที่สนามบินแห่งหนึ่ง ผู้คนต่างยืนรอเที่ยวบินกันตามปกติ แต่แล้วจู่ๆก็เกิดเรื่องชวนขนลุกขึ้นต่อหน้าต่อตา เมื่อผู้โดยสารคนหนึ่ง อยู่ดีๆก็หายวับไปกับตา ราวกับเป็นอากาศธาตุ ผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างหลังนั้นเขาถึงกับช็อกเลย ส่วนคนที่อยู่รอบข้างก็ตื่นตระหนกไม่แพ้กัน แต่เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวเท่านั้น โดยที่สนามบินอีกแห่งก็มีเหตุการณ์ที่คล้ายกันเกิดขึ้น เมื่อมีผู้โดยสารสองคนที่จู่ๆก็หายไประหว่างที่นั่งรอเที่ยวบิน คนที่อยู่ระแวกนั้นตกใจและงงสุดขีด ไม่มีใครเข้าใจเลยว่าพวกเขาเพิ่งเห็นอะไรไปกันแน่ มันเป็นช่วงเวลาที่สุดหลอนและก็ไม่มีคำอธิบายเลย ร่างครึ่งท่อน ในขณะที่ชายคนนี้กำลังเดินข้ามสะพานระหว่างทางกลับบ้าน แต่แล้วสายตาของเขาก็ไปสะดุดกับบางสิ่งที่ชวนขนลุกมากๆ เมื่อมีใครบางคนยืนอยู่ตรงขอบสะพาน แต่พอเดินเข้าไปใกล้ เขากลับต้องผงะ สิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้นมีแค่ขาและก็ช่วงลำตัวล่าง ส่วนท่อนบนนั้นหายไปหมด ราวกับถูกลบหายไปในอากาศ เขายืนนิ่งอยู่กับที่ สมองพยายามประมวลผลว่าสิ่งที่เห็นมันคืออะไร แต่ไม่ว่าจะมองยังไง มันก็เป็นภาพที่เหนือความเข้าใจของเขา โชคดีที่หลังจากวันนั้นก็ไม่มีใครได้เห็นอะไรแบบนี้อีกเลย รับปริญญากับเจ้าตัวเล็ก ที่มิชิแกนนั้น งานรับปริญญาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง กลายเป็นโมเมนต์สุดพิเศษ เมื่อมีนักศึกษาคนหนึ่ง เดินขึ้นเวทีไปรับปริญญา แต่เธอนั้นไม่ได้มาคนเดียว เธออุ้มลูกน้อยที่เพิ่งเกิดไว้ในชุดครุยไปด้วยตลอดทั้งพิธี เจ้าตัวเล็กนี้อยู่แนบอกแม่ ในขณะที่เธอรับใบปริญญาด้วยความภาคภูมิใจ ภาพของคุณแม่ที่ก้าวผ่านสองช่วงเวลาสำคัญในชีวิตพร้อมกัน ทั้งการเป็นบัณฑิตและการเป็นแม่มันทั้งอบอุ่นและก็น่าประทับใจสุดๆ โมเมนต์นี้โดดเด่นจนกลายเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืมสำหรับทุกคนที่ได้เห็น ถุงเดินได้ ทุกคนเคยดูคลิปอะไรสักอย่าง แล้วรู้สึกงงจนพูดไม่ออกไหมครับ ถ้ายังก็ลองมาดูคลิปนี้ก่อน โดย footage นี้ถูกบันทึกเอาไว้ในย่านใจกลางเมืองเลย และสิ่งที่เห็นนั้นก็ทำให้ทุกคนสับสนกันสุดๆ เพราะที่กลางถนนมีถุงพลาสติกใบหนึ่งที่กำลังเดิน ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดเลย มันเคลื่อนตัวไปเอง ราวกับว่ามีขาเดินไปตามถนนอย่างสบายๆ มันแปลกซะจนอยากจะเรียกมันว่าถุงผีเลยทีเดียว ไม่มีใครอธิบายได้เลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง และสำหรับใครที่คิดจะบอกว่ามันก็เป็นแค่ลมพัด ก็ให้ลองดูคลิปนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายๆรอบ แล้วคุณก็อาจจะเปลี่ยนใจ เดินทะลุรั้ว ในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ มีคลิปหนึ่งถูกแชร์ว่อนเน็ต มันเป็นภาพที่ทำเอาหลายคนขนลุก โดยกล้องนั้นได้จับภาพชายชุดดำคนหนึ่ง เดินทะลุกรงเหล็กกั้นเข้าไปได้อย่างง่ายดาย เหมือนกับว่าเขาเป็นเพียงภาพโฮโลแกรม แต่สิ่งที่ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นของจริงก็คือ มีหญิงชราคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์อยู่พอดี เธอพยายามจะเดินตามเขาไป แต่กลับผ่านไปไม่ได้เหมือนกับเขา หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ คนบนโลกอินเทอร์เน็ตก็พากันตั้งข้อสันนิษฐานไปต่างๆนานา บางคนก็บอกว่าเขาอาจจะเป็นแวมไพร์ เพราะเชื่อกันว่าแวมไพร์นั้นสามารถทะลุสิ่งกีดขวางได้ หรือบางทีเขาอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตจากมิติอื่น ที่บังเอิญถูกจับภาพได้กันแน่ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่ายังไง คอมเมนต์มากันได้เลย โดนลาก ในขณะที่ชายคนนี้กำลังเดินอยู่ในทางเดินตามปกติ จู่ๆเขาก็ชนเข้ากับอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น เขาตกใจจนถอยหลังเซไป แต่ไม่ทันจะได้ตั้งตัว ก็มีเงาสีดำปรากฏขึ้นมา เขาถูกลากไปบนผืน ราวกับมีพลังงานบางอย่างดึงเขาอยู่ เขาพยายามดิ้นและก็เตะขัดขืนสุดกำลัง เพื่อให้หลุดพ้นจากพลังงานนั้น จนในที่สุดเขาก็สามารถหลุดออกมาได้ และก็รีบวิ่งหนีไป โดยที่ไม่หันกลับมามองอีก สิ่งที่ทำให้ขนลุกยิ่งกว่าก็คือ กล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์นี้เอาไว้ และมันก็ทำให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้หวาดกลัวกันสุดๆ เดินบนน้ำ ชาวประมงคนหนึ่งออกเรือหาปลาอยู่กลางทะเล แต่แล้วเขาก็ต้องตาค้างกับภาพตรงหน้า เมื่อมีชายคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด เขาเดินบนน้ำได้จริงๆ จากระยะไกลนั้นเขาก็ดูเหมือนกับคนธรรมดาทั่วไป แต่มีบางอย่างที่แปลกกว่า การเคลื่อนไหวของเขานั้นมันลื่นไหลผิดธรรมชาติ ราวกับว่าถูกพลังบางอย่างควบคุมอยู่ไม่มีใครอธิบายได้เลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ชาวประมงคนนี้ถึงกับต้องขยี้ตาซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพียงภาพลวงตา แต่ไม่ว่าอะไรก็ตาม นี่จะเป็นภาพที่เขาไม่มีวันลืมแน่นอน เรื่องแปลกในลิฟต์ ในตอนที่คนแปลกหน้าเหล่านี้เดินเข้าไปในลิฟต์และตั้งใจจะขึ้นลิฟต์กันไปตามปกติ แต่ทันทีที่ประตูลิฟต์ปิดก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น เมื่อหญิงสาวคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างหลัง จู่ๆก็โน้มตัวเข้าไป สูดดมผมของหญิงสาวอีกคนที่ยืนอยู่ข้างหน้า มันเกิดขึ้นกระทันหันซะจนเธอถึงกับชะงัก ยืนนิ่งไปด้วยความงงและก็ตกใจ เธอค่อยๆหันกลับไปมองด้วยสายตา ผสมระหว่างความสับสนและก็ความไม่เชื่อ ส่วนบรรยากาศภายในลิฟต์ก็เงียบสนิท ยิ่งทำให้เหตุการณ์นี้ดูแปลกเข้าไปใหญ่ ทุกคนต่างสงสัย เธอทำแบบนั้นไปทำไม และทำไมถึงไม่มีใครพูดอะไรเลย บรรยากาศอึดอัดนี้ทิ้งไว้เพียงความรู้สึกแปลกประหลาดที่ยังคงค้างอยู่ในนั้น และทั้งหมดนี้ก็คือเหตุการณ์น่าเหลือเชื่อที่ไม่ว่าใครได้ดูก็ไม่มีใครอธิบายได้เลย ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ